เพื่อนๆเคยเห็นเวลาที่เราเข้าเว็บไหมครับ แล้วมันจะมี ไอคอนหนึ่งอยู่ตามมุมขวาบ้างมุมซ้ายบ้างที่เป็น Chat bot ในหน้าเว็บเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเห็นอีกรูปแบบหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนมารู้จักนะครับว่าในตัวที่เป็น ไอคอนเล็กๆที่เอาไว้แชทกับ Chat bot นะประมาณนี้จากหน้าเว็บนะแล้วก็ให้แบบ การค้นหาอะไรแล้วก็ให้บอทตอบออกมา จากเดิมเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ใน LINE OA อยู่แล้วเนาะแต่คราวนี้ไอ้รูปแบบเมื่อสักครู่นี้แหละ เราจะมาทำอยู่ในรูปแบบของตัว LIFF นั่นเอง และเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาถึงปุ๊บนะตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยผมทำเป็นการ push message เลยการส่งเข้ามาหาตัวเองพอส่งเข้าหาตัวเองเสร็จปุ๊บก็คลิกปุ่มขึ้นมาเพื่อเปิด LIFF ซึ่งตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น LIFF เนาะพอเป็น LIFF เนี่ยถ้าเราถอยหลังกลับไปนะครับเนี่ยผมปิดก่อนนะเนี่ยจริงๆแล้วมันคือหน้าเว็บไซต์ ซึ่งหน้าเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ แล้วไอ้มุมขวาล่างเนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละมันก็จะเป็นเหมือนกับตัวที่เป็น Chat bot ของหน้าเว็บให้เราได้ค้นหาได้ถามตอบอะไรบางอย่างที่เราเตรียม keyword นั้นไว้นะครับเนี่ยก็เป็นหน้าเว็บอย่างนี้แหละประมาณนี้ เสร็จแล้วพอเราจะไปแชทนะแล้วก็คลิกขึ้นมา เสร็จแล้วในตรงนี้นะครับงานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นงานที่เกี่ยวกับตัวสติกเกอร์ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ขายสติกเกอร์อยู่แล้วด้วยนะว่าสติกเกอร์รหัสนั้นรหัสนี้ในการซื้อในการ ขาย หรือเราอยากจะดูรายละเอียด หรืออยากจะเห็นว่าสติกเกอร์ทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ 4-6 ล้านสติกเกอร์เนี่ยนะว่ามีชื่ออะไรแล้วให้บอทเนี่ยสามารถที่จะตอบชื่อนั้นได้เลยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างสมมติว่าผมใช้รหัส16669ประมาณนี้สมมติว่าผมใช้รหัสประมาณนี้นะกดส่งเข้าไป ตัวบอทก็จะทำการ เช็คขึ้นมาครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยก็จะเป็นบอทตอบมาเนาะคุณต้องการสติกเกอร์ชื่อ ขนุนจอมป่วนรหัส1669เหรอประมาณนี้นะเสร็จแล้วเขาก็ไปดึงภาพออกมาเป็นภาพของสติกเกอร์ตรงนั้นเลย แล้วก็รายละเอียดแล้วก็จะมีเทค ข้อความนะบอกว่าให้คลิกดูสติกเกอร์ได้แล้วก็สามารถที่จะแชร์ออกไปให้เพื่อนได้ ประมาณนี้อันนี้คือผมลองทำดูนะครับในการทำ Chat bot ก็ถือว่าทำได้ แล้วคราวนี้ก็เลยมาลองดูว่าเอ๊ะลองดูนะว่าถ้าสมมติว่าผมคลิกว่าสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะต้องเป็นรูปนี้หรือเปล่านะลองคลิกดู ปึ้งก็เปิดมาได้รูปนี้จริง ๆ ประมาณนี้เลยถ้าสมมติว่าผมอยากจะดูลายอื่นบ้างเนาะ เดี๋ยวผมลองไปจำเลขลายอื่นดูที่วิธีการจำเลขเนี่ยเป็นเลขยังไงผมลอง วางเลขตัวนี้ดูก่อนว่าชื่อเขาจะเป็นชื่อนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็คือ 1 2 9 2 6 3 3 8 1 2 9 2 6 3 3 8 นะคลิกไป ปุ๊บ1 2 9 3 ลืมแล้ว3อะไร 326 338ใช่หรือเปล่าไม่รู้ลองดู ตึงขึ้นมาไม่ใช่ ถ้ามันไม่มีนะครับ ก็จะตอบประมาณนี้เลยว่ามันไม่ใช่ มันเป็น error อ่ะอีกทีไปจำใหม่ผมลืม 12926338 12926338 129 2 3 26338เลขแค่นี้ก็สับสนแล้ว นี่แน่คลิกเข้าไป ลองคิดดูว่าใช่ไหม ถ้าใช่ก็ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าเลขเมื่อกี้นะครับเขาก็จะไปค้นหารหัสสติกเกอร์นะก็เราก็ดึงออกมานี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็ถ้าเรารู้รหัสปุ๊บเราก็สามารถที่จะดึงออกมาได้แล้วในชื่อนะครับ ชื่อภาษาไทยชื่อว่าติ่มซำนะครับคิว ในชื่อของตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลย นี่ก็คือเป็นการดึง ข้อมูลนะจาก ในรหัสสติกเกอร์เพื่อเอามาโชว์ชื่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่หน้าแชทเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็น Chat bot ได้เลยนะสมมติว่าพิมพ์คำนี้ก็ให้บอทตอบมาอีกแบบนึงประมาณนี้เลยแต่ผมมาลองมาทำเป็น LIFF แล้วก็ใช้ตัวหน้าแชทนี่แหละ มาลองสร้างที่เป็น Chat bot ดูว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะ ตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันน่าจะประยุกต์เล่นได้หลายอย่างเลย แล้วสามารถที่จะบันทึกข้อความที่เขาพิมพ์คุยกับเรานะครับ แล้วเก็บเข้าไปที่ฐานข้อมูลได้ด้วย ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ ส่วนหน้าดีไซน์หน้าเว็บเนี่ยก็ทำด้วย HTML JavaScript CSS ประมาณนี้แหละ ก็แต่งความสวยงามได้เลย ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นเพียงแบบเอาตัวปลั๊กอินเข้ามาเล่นด้วยนะ หรือว่าตัว SDK เข้ามาใส่แล้วก็ทำเรื่องของแชทในการส่งเรื่องของ webhook กัน transfer กันประมาณนี้แหละ ก็จะอารมณ์นี้เลย เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำแล้วกันเนาะ วันนี้ให้เห็นตัวอย่างก่อนว่ามันสามารถที่จะประยุกต์เล่นแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งตอนทำเนี่ยมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงก็คือเราจะต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ก่อนก็คือตัว HTML ตัวไฟล์เนาะแล้วก็ตัว JavaScript แล้วก็หน้าดีไซน์ ถ้าสมมติว่ายังไม่รู้ว่าจะดีไซน์อะไรนะครับ ก็ปล่อยมันโล่งๆไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำแค่ไอ้ปุ่มนี้แหละ ที่คลิกเปิดปิดเปิดปิดนี่แหละ แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่า ถ้าเราใช้งานร่วมกับ LIFF เนี่ยมันจะสนุกตรงไหน ก็สิ่งแรกเลยนะที่สนุกเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะดึงโปรไฟล์ของผู้ใช้งานได้นะ สามารถที่จะแชท หรือส่งข้อความอะไรก็ได้นะครับ เข้าไปอยู่ในห้องแชทได้เลย เพียงแค่เราพิมพ์โต้ตอบกับตัวบอทนี่แหละ มันก็จะมีการสนทนาแล้วก็ส่งข้อความนั้นลงไปได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะ แต่ตรงนี้เป็นแค่เบื้องต้น พอดีมันเป็นงานของผมด้วยที่จะเอาไว้ใช้ในการขายสติกเกอร์หรือโปรโมทสติกเกอร์ประมาณนี้ ก็จะได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะคลิกแล้วดูรายการดูชื่อดูรายละเอียดของสติกเกอร์ ดูนะ ถ้าสมมติว่าผมจะลองใช้ร่วมกับตัวที่เป็นการแชร์ Target Picker นะผมจะลองเอารหัสอีกสักรหัสหนึ่งเอารหัสใดดี เอาลองมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะอ่ะ9877ไม่รู้มีไหมนะอ่ะลองดู ปึ๊บ มีด้วยก็เป็น ของต่างประเทศนะเพราะว่าพอต่างประเทศปุ๊บเราก็จะได้เจอภาษาที่เป็นอีกภาษาหนึ่งเราก็จะพอเดาออกว่าน่าจะเป็นอันนี้ก็ญี่ปุ่นนะคิดว่าน่าจะอย่างนั้นแหละแล้วเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มแชร์นะที่บอกว่าแชร์ให้เพื่อนเราก็คลิก ปุ๊บเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะไปทำการดึงที่เราแชทออกมาเมื่อสักครู่นี้แหละส่งเข้าไปให้เพื่อนนี่แน่ลองดูนี่ส่งเรียบร้อยเห็นไหมฮะอันเดียวกันเลย9877ก็ตามที่เราแชทเมื่อสักครู่นี้เลยแล้วก็จะได้ข้อมูลออกมาพอเราคลิกปุ๊บ ก็จะเห็นรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ดูจาก ลักษณะแล้วน่าจะเป็น สินค้าที่ไม่ได้เป็นแบบจำหน่ายนะแล้วอยู่ต่างประเทศด้วยก็เลยไม่สามารถเห็นรายละเอียดนี้ได้ รออีกทีมีอะไรให้เราเล่นบ้างคราวนี้เรามาลองแบบ หลายๆเลขดูบ้างก็ได้นะและหลายเลขก็ เริ่มต้นที่อะไรดี20 1 2 3 4 5 6สมมุติเดาๆ ปึ้งจะได้ของใครออกมาว่าไม่มีผมอาจจะเขียนเลขเกินไป เอาเลขสักใกล้ๆก็ได้1 7 2 3 3ตัวละ4 5 6 7 7ตัวมีไหม ถึงมีด้วยรูปอะไรบ้างก็ไม่รู้นะนี่ก็ของญี่ปุ่นแหละเพราะว่าชื่อก็ญี่ปุ่นมาหลาเลยก็สามารถที่จะ search หาในสติกเกอร์ประมาณ 4-5 ล้าน รหัสเนี่ยก็สามารถ search ดึงขึ้นมาออกมาได้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่า เราทำออกมาเพื่อให้สะดวกผู้ใช้งานในการที่จะค้นหาเนาะแต่ถ้าเราดีไซน์ออกแบบหน้าเว็บไซต์ให้มันดีหน่อยก็จะได้ให้คนได้รู้นะเวลาคลิกหน้า LIFF ขึ้นมาก็ให้เขาสามารถ search หาสติกเกอร์ได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยนะถ้าสมมติว่าเราอยากจะจบการสนทนานะ ผมก็ใส่ keyword ไป n นี่แน่ แล้วก็กดปิดเลยก็หายไปเลยคราวนี้ก็จะไม่มีแล้วก็ไม่มีตัวที่เอาไว้แชทกับตัวบอทนั่นเองแต่เราก็อาจจะทำคู่มือเล็กๆให้เขาสามารถเลือกหรือทำเป็นปุ่มได้ด้วยนะมีคล้ายๆเหมือนกับ Quick Reply แต่ไม่ใช่ Quick Reply มันจะเป็นปุ่มเล็กๆที่เราคลิกแล้วก็ให้คุยเป็น conversation ต่อเนื่องกันได้ด้วยแล้วเดี๋ยววันที่เราจะมาทำตัวนี้กันเนาะก็ให้เพื่อนๆเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ CSS HTML JavaScript เตรียมการเขียนโค้ดเอาไว้ให้เตรียมไว้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาลุยตรงนี้กันเพราะคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรแต่วันนี้เนี่ยเอามาเกริ่นให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงหลักการการทำยังไงแล้วเราก็ได้รู้จัก LIFF เบื้องต้นด้วย วันนี้ก็ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะ ยาวนานพอสมควรแหละเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ถือว่าติดค้างไว้ก่อนให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราลงมือทำด้วยกันโอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ